ตรงนี้คือ สมัยโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าเขาดานพระบาท ไอเหตุที่ชื่อเขาดานพระบาทเนี่ยตาม ความเชื่อของครูบาอาจารย์พระสงฆ์ มีรอยพระพุทธบาท ซึ่งคาดว่าจะน่าจะอยู่ใต้ฐานองค์พระ เลยเรียกว่าเขาดานพระบาททุกวันนี้เรียกว่าพุทธุทยานพระมงคลมิ่งเมือง เนื้อที่ตรงนี้144ไร่3งาน42ตารางวา เป็นที่ที่ทั้งพระทั้งส่วนราชการทั้งชาวบ้านใช้ประโยชน์ร่วมกันเขาเรียกว่าหนังสือนสร สร้างมาตั้งแต่ปี 2506 โดยชาวบ้านและก็พระสงฆ์อำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลสมัยนั้น ซึ่งใช้ทุนทรัพย์นี่เยอะ เลยกำลังทรัพย์มากไม่มากพอได้เฉพาะเป็นรูป พระ ก่ออิฐถือปูนแค่นั้นไม่แล้วเสร็จ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลสมัยนั้นคือนายกำจัดผาติกสุวรรณ ได้นำความไป แจ้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งตอนนั้นเป็นรองนายกก็คือพลเอกประภาสจารุเสถียร ก็เลยมีศรัทธา ที่จะสร้างพระมงคลมิ่งเมือง ให้เป็น ที่สักการะของภาคอีสานนะไม่ใช่อำนาจเจริญไม่ใช่อุบลอย่างเดียว พระพุทธรูป พระมงคลมิ่งเมืองปางมารวิชัยขนาดหน้าตัก13เมตรวัดจากพื้นถึงยอดเปลวพระรัศมี20เมตรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ แล้วก็ออกแบบโดยอาจารย์จิตรบัวบุตร ซึ่งเป็นศึกษานิเทศของกรมอาชีวศึกษาซึ่งท่านก็เกี่ยวเนื่องกับกรมศิลปากร อาจารย์จิตรบัวบุตรนั้นก็เป็นศิลปินแห่งชาติต่อมาปีไหนจะไม่ได้
ครับ
ช่างในการควบคุมการก่อสร้างคือช่างคำเมาภักดีปัญญาคนจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ทีมงานได้ดำเนินการก่อสร้างมาจนแล้วเสร็จในปี 2508 พอถึงปี 2508 ก็ได้มีการจัดงานพิธีมหาพุทธาภิเษกขึ้นซึ่งมี สมเด็จพระมหาวีระวงศ์จวนอุตถายี วัดมกุฏกษัตริย์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีพลเอกประภาสจารุเสถียร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานฝ่ายฆราวาส วันนั้น เกิดมหัศจรรย์หลายอย่างทั้ง พระอาทิตย์ทรงกรด นะ ตรง พระอุระของพระมงคลมิ่งเมืองเบื้องซ้ายเนี่ย จะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและก็วัตถุมงคลเหรียญ25 พุทธศตวรรษเข้าไป นะ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากเปิดแล้วเนี่ย ทางการเนี่ยก็ได้กำหนดให้จัดงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง
ในวันเดือนไหน
ในช่วง วันขึ้น15ค่ำเดือน3ของทุกปี ซึ่งจะเป็นช่วงเดียวกันกับงานนมัสการพระธาตุพนม
ก็จะมีคนมารำตรงนี้ก็จะจัดเป็นประเพณีมีงาน
ลำเนี่ยคือมาภายหลังประมาณสัก 8-9 ปีได้ ก็เป็นศรัทธาของ ชาวอำนาจเจริญมา
จะใส่เสื้อแบบรำแบบประจำสีของจังหวัดเลยสีคือสีม่วงนะครับ
ใช่ใช่สีของจังหวัดใช่ใช่
อ๋อครับ อืม ก็คนมาศรัทธาเยอะใช่ไหมครับก็มาบน
เยอะเยอะ
บนที่นี่ก็เยอะ
มาตลอด มาแก้บนตลอดมา กราบไหว้ขอพรเมื่อกี้ก็มาจากต่างจังหวัดก็เป็นสายบุญนะมาจากอุบลของเราเป็นทางผ่านแวะจะไป มุกดาหารก็มาแวะ
คือมาบนที่นี่ก็คือได้กลับไปเยอะ
เยอะเยอะเลยมาแก้บนทุกวัน
อืม
ก็แล้วแต่คนที่ศรัทธาจะบนอะไรบางคนน้ำดื่มบางคน เงาะหมูไก่ ไข่ส่วนมากจะไข่นี่เยอะเลย
อืม
แล้วก็ด้านหลังจะมีองค์พระละหายเป็นพระโบราณ ซึ่ง ขุดพบตอนที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำพุทธอุทยานท่าน่าน ก็เลยนำขึ้นมาประดิษฐานอยู่ด้านหลัง
ครับ
ก็อยู่คู่กันมาตั้งแต่นู่นตั้งแต่ปี 2508
อ๋อก็วัดพระมงคลเมืองก็เป็นวัดประจำจังหวัดของจังหวัดอำนาจเจริญเลย
ใช่ใช่ใช่เป็นคำขวัญของเราเลยขึ้นชื่อเลย
ก็ขึ้นชื่อเลย คนเมือง